บ
เต็งหนึ่งของเรานั่นเองนะคะ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินยอดฮิตของเรานะครับ
ยอดฮิตเลยเจ้าของเสียงเพลงปากโกรธใจคิดถึงและก็มือสังหารด้วย
ครับบางท่านอาจจะ เคยได้ยินชื่อทางศิลปินนะครับในส่วนชื่อของท่านก็คือนายสานิตชัยทองศรีหรือศิลปินสาธิตทองจันทร์นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ และ เราต้องบอกก่อนว่าเอกลักษณ์ประจำตัวของท่านคือใส่แว่นสีชา
ครับ
ไปไหนมาไหนจะถือแคนและเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีและที่สำคัญอย่างยิ่งท่าทางไม่เด้งหน้าเด้งหลังนั่นคือเอกลักษณ์ของท่านนั่นคืองามทั้งกายงามทั้งจิตสาธิตทองจันทร์ค่ะ
ครับ เจ้าของรางวัลพระพิฆเนศพระราชทานนั่นเองครับ
ใช่ ค่ะค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์สาธิตทองจันทร์ครับผม
ในโอกาสเดียวกันเราก็จะขอรับสมัครนางรำด้านหน้าด้วยมีหมอลำมีหมอแคนต่อไปขอนางรำค่ะ ขันล่ำโอละนออีเมียวาแต่ว่าขันรำคือมือฟ้อนค่ะเชิญค่ะด้านหน้าจ้า เชิญจ้า
มาแม่กีฬา
อ้าวขอ6 คนว่างั้นขอ6 คนค่ะเชิญค่ะ
เอา ช่วงใกล้สีเที่ยงแล้วกะสิ
ชายหญิงด้วยนะคะ
เอาฟัง
หิวจะงอยแม่พ่อ
คันมีหมอแค้นละฟังล่ำรองก่อน
มันจะสีแสบ แมนค่ะ
อ๋อ
เชิญค่ะนางรำค่ะ
จ้า